ฟีเจอร์ใช้งานเบื้องต้นสำหรับแอดมิน ฟีเจอร์ Open Chat เบื้องต้นสำหรับแอดมินมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาแนะนำคู่มือการใช้งาน Open Chat สำหรับแอดมินมือใหม่ที่ทำได้ง่ายๆ ตามมาดูกันเลย การตั้งค่าบอทแปลภาษาทำได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ 2 เลือกบอท ขั้นตอนที่ 3 เลือกแปล ขั้นตอนที่ 4 เลือกภาษาที่ต้องการให้แปลเป็นภาษาที่ต้องการแปล ขั้นตอนที่ 5 เลือกเพิ่ม แอดมินคนไหนต้องการลบข้อความที่ไม่เหมาะสมแบบอัตโนมัติ สามารถตั้งค่าสแปมบอทได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ 2 เลือกบอท ขั้นตอนที่ 3 เลือก spam filter ขั้นตอนที่ 4 เลือกเพิ่มคำห้ามใช้ ขั้นตอนที่ 5 กรอกข้อความที่ต้องการให้ระบบลบโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 6 เลือกเสร็จสิ้น การตั้งค่าสิทธิ์ผู้ดูแลสแปมบอททำได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ 2 เลือกบอท ขั้นตอนที่ 3 เลือกผู้ดูแลที่ spam filter ขั้นตอนที่ 4 กำหนดการจัดการสิทธิ์ผู้ดูแลและผู้ดูแลร่วม หรือเป็นเพียงผู้ดูแลและเลือกตกลง การตั้งค่าระบบตอบข้อความอัตโนมัติมีอยู่ 3 แบบ 1. ส่งข้อความอัตโนมัติเมื่อสมาชิกเข้ามาใหม่ 2. ส่งข้อความตามเวลาที่ตั้งไว้ 3. ส่งข้อความอัตโนมัติเมื่อสมาชิกพิมพ์คีย์เวิร์ดที่ตั้งไว้ เราสามารถเลือกตั้งค่าตามเงื่อนไขที่เราต้องการได้เลย เช่นในตัวอย่างนี้เลือกการส่งข้อความแบบตั้งเวลาส่ง ข้อความก็จะถูกส่งตามเวลาที่แอดมินตั้งไว้ ขั้นตอนที่ 1 แตะที่แชทเมนูมุมบนขวาของหน้าแชท ขั้นตอนที่ 2 เลือกบอท ขั้นตอนที่ 3 เลือกตอบข้อความอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 4 เลือกข้อความตั้งเวลาส่ง ขั้นตอนที่ 5 กดเพิ่มเพื่อตั้งข้อความที่ต้องการ จากนั้นข้อความที่ตั้งเวลาส่งจะปรากฏตามเวลาที่ได้ตั้งไว้